เอาเฮามาตั้งไกลได้บายส่ำนี้ละ เสี่ยเต้ยลอง ไมโครทีมงานโทร 1ค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวดั้มซิ่งค่ะ
มันไม่ใช่มันไม่เร็วแบบว่ามันเร็วนะแต่ว่า มันยังสั่งงาน
มาดูเสี่ยเต้ยวิจารณ์บ้าง
ยังไม่ได้ มันยังทำงานยังไม่ตามมือเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดมันออกตัวมาได้มันก็เร็ว แต่เมื่ออย่างสวิงเราจังหวะโยกมันไม่ได้ไปเยอะ ระดับรถแล้ว แต่พวกแรงดันปั๊มพวกอะไรมันก็ได้อยู่
ฮะ
พวกแรงดันปั๊มพวกอะไรมันก็ได้
แรงดันได้
นะ
แรงดันเป๊ะเลย350
เพราะว่า ถ้าอยู่เนี่ยมันมีขึ้น330กับ350
ใช่ไหม
สองปั๊มปั๊มหนึ่ง350 330
330คือตัวไหน
335
เอวบ่
นะ
สวิงบ่
มันปั๊มหนึ่งลูกหนึ่งกับลูกสองไง
เมื่อเช้าช่างจับ350หมดเลย โหลดไหม
ก็ไม่รู้
โหลดไหม
เดี๋ยวรอดูว่ามันจะร้อนหรือเปล่า
รอดูมันจะร้อนหรือเปล่า เมื่อเช้าลองไปประมาณชั่วโมงนึง ขึ้น
รอน้ำ รอน้ำมันอยู่ไหม
เอาน้ำนะ โอ้
เดี๋ยว
ถ้าน้ำมันบ่เบิดถังมันก็ยังสิบ่เซาดอกเบิ่งทรงล่ะ ดับเครื่องก็บ่ได้
ตายเจ้า
เอาลงมาลง
บ่ลงไห้ยังวะ
อู้ถ้าขึ้นไม่โคนี่รับใหญ่เลย
ก็ ตายแล้วเจ้ามีเงินซื้อรถไหนครับบ่เนาะไงเกินนี้เนาะ
ซื้อไปขั้นหนึ่งเลยมันขับหนี
ครับเนี่ย
มันถ้ามันตอนเนี้ยมันยังหน่วงไปนิดนึง เวลาเราขับ อย่างเราเวลาออกตัวสวิงเวลาอะไร
สิออกงานมื้อใดนี่เสี่ยติน
ยังไม่มีงานเลย
ยังไม่มีงาน
ลองยัดมโนมน้ำมันดูก่อน ถ้าลองวิ่งทุ่ม 4ถ้าไปทำงานประมาณทุ่ม 7ทุ่ม 8
ถึงไหม
ขึ้นหน่อย นะ เดี๋ยวลองดู
ฟ้านี่7-8เลย
นะ
ปิดฟ้านะ
อะไรนะ
ปิดฟ้านี่7-8เลยใช่ไหม
โอ้ อยู่บอกกันหูเรื่องบ่เนาะวันนี้เนาะ
ไม่ได้บอกว่าอะไร
ตาเครื่องให้น้ำขั้นนี้
พอจะไปซื้อของ
พ่อ
ตายตายแล้วไป
ลูกไส้ล่ะ
พ่อจะไปซื้ออะไร อยู่กับตาก่อน
มันอยู่กับพ่อใหญ่ไปรถไปรถไปรถ
มัน พ่อหัวเราะลูกเหรอคะเอา
เอามามา
ไปน้ำ
โอ้ยขึ้นไปทำโค้น้ำ
โอ้
ไปติดเครื่องให้
โอ้แม่ยังไม่ยังเลยเอาตามได้ลูกไม่ได้หรอยัง
พ่อไปไปพ่อไป หาโปรตีน โอ้ยเนาะตาเอ้ย
นั่งขับนั่งขับแล้ว
ตาตาอยากขับรถค่ะ หุ่นเสียงดีคักว่ะ
ไป
ไปเลย
งานสองหรอวันเดียว
ที่ไหน
ตาเข้ากลางดิ
มาสีแล้ว
แม่มันก็จับใส่จักรยานเขาของเข้ากลางไปตัดดิ
ไปตีล่ะ
แม่นบอก
เขาอยากย้ายกันเบิดล่ะ
ต้องไปรอสั่งเขาให้มันอีก
มาลงไป
ที่ยังมันสั่งไม่ได้
มันไหนไปสั่งคอยมันน้ำติ
เออ ที่ไปเขากินแมนอยู่
ไหนไปใส่
ฝนมาแล้ว
แมนไปขนส่ง ไปที่ดิน
ฝนมาแล้วค่ะเจตินก็ไปซื้ออะไร
ผลที่ดี
ไป
มาลงมาใหม่เร็ว โอ้ ลงมาใหม่เร็วเร็วตาตาเร็ว
โอ้ยหาแม่อย่างเดียวแม่มา ไปตามกับแม่มาแล้ว
เข้าบ้านไปหมดเลย
เข้าบ้านแล้วเนาะ เจไปใส่
เงียบ
ขึ้นแมคโคร
มาขึ้นรถเกี่ยว
ขึ้นแม่โก้
ขึ้นรถเกี่ยวเร็ว
เฮ้ยพุ่นขึ้นรถเกี่ยวพุ่นมันสูง
นี่ขึ้นขั้นนี้นี่นี่เอานี่อ่ะ นี่ขั้นนี้คือว่าขึ้น
ขึ้นขั้นหน่อยดีกว่า เอานั่งขับขั้นหน่อยนี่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  โอ้ย
โอ้ยลูกไส้ลาเสียติงก็เสียงดีแท้เนาะ
เงียบเงียบเงียบคันว่าเงียบว่าป้าไปคือ
ตายแล้ววันนี้เสีย
พญายกาตีจะกาตีร้านบ่นี่ ก็ตีบ่
โอ้ยไงบุตีดอก
ตีดอก
บ่ตี
ล่ำแล้วโมโหยังเทียนะ
ล่ำเลย ล่ำเลยเนาะพญายเนาะ
มีดอกยังเต็งแค่กันได้ซ้ำ
เฮ้ยเจอ
เงียบกันเลย
มึงสิมิดคือบ่มิดบ่ตียกมือใส่อยู่หั่นล่ะบ่ตีบ่กล้าตี
อยู่
แต่ลูกนี่กล้าตีค่ะ แต่หลานนี่บ่กล้าเด้
ไปขึ้นขับเลยมันแม่ยังติดนี่นี่น้ำมันเครื่องติดจะไม่บาย นี่นี่นี่
ขึ้นนั่งไปขึ้นนั่ง
เดี๋ยวพญายเซ็ตออกให้ก่อน
นี่แหละลูกรถของแท้ยานได้ว่าใหญ่ขึ้นบ่บายเนี่ยเดี๋ยวนี้
ข้อเสียของพ่อ
น้อยๆเนี่ยมักอยู่
เออ
ไป ขึ้นไปนั่งขับเลยนี่
ขึ้นบอไปเลยลูก
ขึ้นบ่อเลย
ตามันเล็ก
อยากสตาร์ทอีกเลยวันนี้
แตกดู
ถอดเด้อกุญแจ
อืม
มันเป็นอย่างนั้นก็แตกดู
ตัวอย่างตี
เสียบนี่
จาระบีบ่
เสียบเลย
โอ้ยเสียงมาสุด
นักร้องเนาะหมอลำเนาะ
ห้องนี่บักจ้างคักแล้วกันย่ามเขา เอาแล้วเอาออกแล้ว
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บายบายป้าแล้ว
บ๊ายบายก่อนเลยบ๊ายบาย
เบิ่งน้ำมูก จะหลับ
อารมณ์บดีดอกมันนี่อารมณ์ดีอยู่เลยครับรถไถ นะเช็ดมุกก่อนเช็ดมุกก่อน เช็ดมุกก่อน
ขึ้นรถแมคโครขึ้นรถแมคโครตัว
จักเว่าหยังดอกตา
อยากลง เว้าดีดีติวะ
อย่าจง อยากลงคืออยากนอน
มันนี่มันเสียน้ำตา
เว้าเล่าบ่พ่อใหญ่
ถึงเล่าวถึงไทย
ทั้งลาวทั้งไทย ก็เว้าเล่าแล้วหลายกว่าคนเลี้ยงเป็นเล่าเนาะ อยู่แต่กับพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่
อยู่กับพ่อใหญ่แม่ใหญ่แต่ว่ามันเว้าไทย
จะเอาไปทำไม มันสิแตก
มันสิแตก
มันกินบ่ได้ดอกนี่
ขวดเปล่า
เสียไปโยนใส่กระจกรถพ้องนะ <laughs> นั่นพอกลับมาขึ้นลืมเงินบ่ เอ็มร้อย
อยากได้อยู่เลยจ้ะ
มันหูจักไล่หมุนอีกตั้งหาก
พุ่นน่ะหูจักไล่หมุนอีกพ่อใหญ่วะ
หมูขวดน้ำขวดหยังเนี่ยมันหมุนออกได้
อืม
ดมเบิ่งแม่หยังในหันแม่เบียร์บ่
เงย เพื่อนเสียง
ลืมอะไรลืมอะไร ถอดยางไปลืมอะไร
เบียร์เอ็มร้อย
ยังได้เปลี่ยนบ่
ฮะ
เดี๋ยวไปเปลี่ยนนะ
ต้องให้เขาทำที่นู่นเลยไง
เฮ็ดอีหยัง
โซ่ลองดี
ลอง
เป็นมาเล่เลย
โซ่ลง
นี่ดิ โซ่ลอง
ซื้อมาเลยไหมเนี่ยนะ
ซื้อเปลี่ยนเผาใหม่เลยดิ เผาเนี่ย
อันนี้ต้องเปิด
95
แล้วที่ว่ามันยกคอช้าเนี่ยไม่ได้ทำหรอ
ทำเปลี่ยนปั๊ม ปั๊มก็ได้ เฮ็ดหาดิ
ฮะ
เฮ็ดหาดิ
เฮ็ดหา เออว่ามันยังเงินหลายอยู่ เดี๋ยวไปย่างเดี๋ยวไปตื่นน้ำ
ข้อนะ
ฮะ
กูจะมาข้อนะ
แม่
พ่อใหญ่ได้เฮ็ดปวกเนี่ยบ่
ได้พอได้กินนั่นล่ะ
น้ำปลายางเจ้าของติ
ใส่สเตอร์ไปเลย
บ่น่ะถึงลงมาหยัง ตัวนี้มันบ่เปลี่ยนบ่นี่คือบ่เปลี่ยนใหม่โลด มันหักห้อย
ใส่
ออกแล้วออกบ่อยู่หรอก
เพิ่นว่าเพิ่นสิเปลี่ยนอยู่เด้
ยังเห็นผิดหลายหลาย
เพราะว่าถ้าเป็นสายพาน
บ่เปลี่ยนแล้วบ่เปลี่ยนน่ะวัฒนะออกเลย
เอาอะไร เอาอะไร
ออกแล้วออกอีก
เอาอย่างเอาอีก
มันผูแล้ว
ฮะ มาลงมา
สายพานมัน
เอาอันไหน โอ้ย เอาอีก
เอาหยัง
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายกล้องก่อนบ๊ายบายก่อนเดี๋ยวจะพาไปเอา จุ๊บก่อน จุ๊บก่อน นี่ไหมจุ๊บแก้มนี่ไหม จุ๊บแก้มนี่ไหม จุ๊บก่อน จุ๊บใหม่จุ๊บใหม่จุ๊บใหม่ จุ๊บใหม่อุ่นคุณน่ะคุณน่ะยิ้มโอ้ยเขินตาตาเขินเอาจุ๊บใหม่จุ๊บใหม่
อาจุ๊บป้าไหม
เดี๋ยวจะพาไปซื้ออีก เอาจุ๊บก่อนเดี๋ยวพาไปซื้ออีก จุ๊บก่อน จุ๊บก่อน แก้วอยู่ไหน
ไปเอาหยัง
เอาแดง
ฮะเอาหยัง
น้ำแดงเห็นน้ำแดง
เอาแดง
คุณน่ะหาอิ่มลอย
ใส่
แค่น้ำหวานเดี๋ยวพะไงเห็นมัน
เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่บ่แม่นเหล้าเขาติ
มันมีน้ำอยู่เด่นนั่น
ยังว่าเบิ่งมา
กิโลละ120
ไม่
กิโล110
ดมก่อนดมก่อนดมก่อน
เขาต้องใส่
คือน้ำที่ขาว
เหล้าเหล้า
แดงบ่
บ่แม่นเอ็มร้อย
ๆอืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอามาเล่หน่อยดิ
อยู่สองหัว
มาเล่
เบิ่งพญาติแบ่งให้เบิ่งกินหลังก็ได้นะกินนอนบ่หลับ
มาเล่นี่แหละ
นี่เอาน้ำหวานนี่ น้ำแดงนี่
มาดูว่ามันโซเล่มตรงไหน
นี่กินน้ำแดงดีกว่านี่อร่อยกว่า นี่
เทใส่แก้วเลย
เนี่ยนะนะนะเนี่ย
ใจรักอีหลีวะลูก
พี่พี่พี่อ่ะเอากินน้ำแดงดีกว่า
เอากรอบขวดเนี่ยได้
ทั้งที่แหละ
พะไงกอกใส่ขวดให้มันไหม กอกใส่ขวดเป็นลอยไหมบังหัน
มามาแบ่งแบ่ง
พอดีเลย ลงไล่มีประโยชน์เรื่อง
แนะ
เนี่ย
คือไปกินเอ็มลอยบ้า ยกแก้วเลยตีไง มันเท่ไหมเอาน้ำแดงใส่โอ๊ย
นั่นละเยี่ยม นุ่นบอก
พ่อหนูตังเยอะ
กินมานี่กิน เออเออเทถึงเรากินเออ มามาพ่อเนี่ยปิดฝาไว้มา
เอาไว้ไปขาย
เอาแต่แดงใส่ไงแดงใส่มัน